เพราะว่าอยู่อเมริคนอเมริกาเนาะที่ว่าเขาก็บ่กล้ากินดอกอาหารนี่เป็นอาหารลาวเนาะมีแต่คนลาวส่วนหลายคนลาวเขาสิมักกิน
พริกนะ
อันนี้เนี่ยพริกเอออะไร
อ๋อกัดหัวบัวใส่
หัวหัว
หัวบัวนี่แม่น
อืม
อืม
ยังโปะยังโปะ
แซ่บ
เอา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เด้อ
ทุกคนมื้อนี้ก็พบกับซองไอ้น้องพากินนี่แหละเนาะ
ว่ากันไปกินยังมื้อนี้
มื้อนี้เรามีคอนคอนเทนต์หนึ่งเนาะทุกคนคือเราสิเอาเมนูสุดแปลกเนาะก็คือว่าเอาเมนูสุดแปลกไปให้คนต่างประเทศเบิ่งว่าเราสิกล้ากินหรือบ่เนาะเมนูสุดแปลกตัวนี้ก็คือจักแปลกหรือบ่แปลกวะสิแปลกอยู่บ่วะ
มัน มันก็แปลกอยู่นะสำหรับคนต่างประเทศเนาะ
บางทีเขาบ่เคยกินเนาะ
แม่นลาวเราเป็นเมนูกับแกล้มนะ
แม่นเฉพาะคนลาวเรานี่ก็แม่นว่าถือว่ากินตลอดนะ
มาแต่
ถือว่าอะไรกินตลอด
มาแต่ขาเป็ดขาไก่นี่มันต้องได้เฮ็ดเลือดแปลงอะไร
คือ แม่น อาหารเมนูสุดแปลกนี่ก็คือเลือดแป้งเนาะทุกคนเลือดแป้งเลือดแป้งเป็ดนี่แหละเราสิลองซื้อไปให้เรากินเบิ่งเนาะคนต่างประเทศก็บ่ฮู้ว่าเราสิกล้ากินหรือบ่เนาะถ้าเราบ่กินก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าย้านท้องไส้เราบ่ดีเราก็บ่ได้บังคับเนาะสิลองเอาไปเนาะว่าเราสิกล้ากินหรือบ่ถ้าเราบ่กล้ากินก็แม่นให้บ่าวสกลกินแทนเนาะกินแล้วเราก็อยากเบิ่งว่าเราสิมีหน้าตาท่าทางแนวใดก็คือว่าเราสิเป็นแบบใดอ้ายเป็นตาย้านนะอยู่หยังเอ้ยพวกนี้กินอาหารนี่ซังว่าจังซี่นะ
แดงมันแดงยังกินได้เนาะ
<laughs>
เอาก็
เพราะว่าปกติบ่าวสกลก็กินเลือดสดอยู่แล้วเนาะเวลาประจำเดือนมาก็แม่นกินตลอด
เฮ้ย
<laughs>
บอกเลย
ใส่ถุงมาตอน
ถนัดอยู่แล้วเพิ่นว่าไอ้เนาะทุกคนเนาะเมนูสุดแปลกเฮาที่นี่ก็คือเลือดแป้งเป็ดเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อเลือดแป้งเนาะตอนนี้ก็เลือดแป้งเราจะบ่ได้เฮ็ดเองเนาะเราจะไปซื้ออยู่ห้างเนาะเพราะว่าเวลาเราบ่หลายเนาะทุกคน
เอาก็ไปปรุงเอาเอง
แม่นแต่ว่าเขาเลือดแป้งอยู่ห้างเขาจะเฮ็ดแบบสำเร็จรูปไปเบิดมีผักมีหยังเนาะ
เอามีแต่วิยายากับดอกลงเนาะ
แม่นมีผักมีหยังเรียบร้อยเบิดแต่ว่าตอนนี้เราซื้อเขาอ้ายเราว่าหิวข้าวเนาะทุกคน <laughs> อ้ายเควินกับเอื้อยนุ้ยเนาะที่ว่าเรามาแต่สหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี่พาเราไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาเนี่ยมื้อนี้เราว่าหิวข้าวเราว่าเขาเรากินข้าวแต่อยู่โรงแรมหลายย้านเราเบื่อเนาะ
เนี่ย
เลยเอาอาหารซื้ออาหารอยู่นอกไปมีข้าวมันไก่เนาะข้าวมันไก่กับผัดกะเพราทุกคนแต่ก็สิไปซื้อปิ้งเป็ดเดือดแป้งเนาะว่าเราสิกล้ากินหรือบ่เนี่ยตามที่ได้เว้าไปเนาะก็ถ่าไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใด <laughs> เอาทุกคนเจอกันอยู่ร้านเลือดแป้งเราจะไปซื้อเลือดแป้งก่อน บ่นี่นะทุกคน เฮาก็ไปไล่มาแล้วเนาะเลือดแปลงนี่ ปลาเนาะเลือดยังหย่อยอยู่
ปิ้งออกกันที่ว่า
เออ
ปิ้งออกที่ว่า
ฮะ
แท่งกดมันมันเหนื่อยออก มันก็พาไฟแดง
เราจังจังหน่อยจังหน่อยจังเอา นี่นะทุกคนว่าเสียเราสิกล้ากินหรือบ่เนาะเฮาไล่มาแล้วเลือดแปลงเนาะสองกับแล้วก็มีปิ้งเป็ดนำ
ใช่กับเจ
เพราะว่าเรามาลาวแล้วนะเท่าบ่ทันได้กินเนาะปิ้งเป็ดอยู่ลาวแต่น่ะเราน่าจะได้กินอยู่แต่อยู่อเมริกา เพราะเรามาแล้วก็บ่ได้ไป ไสเนาะเราไปบัดภูก็ไปปากซองมาแล้ว กับกินเฟอกินหยังเนาะก็ได้พาเราไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้จัดเมนูสุดแปลก
ลืมซื้อปิ้งแบะอีกเนาะ
ยังบ่ทันแต่อันนั้นเนาะ อีช่างวะเมนูสุดแปลกว่าปิ้งกบปิ้งหยังแพนนะบางทีเขาบ่เคยกินเด้
งั้นอัวกบอีหยังนะ
กบปิ้งเขียดเนาะ
เนี่ย
ตำบักถั่วไหมซั้น
ปิ้งตับปูอีหยังเลยอืม
เอาละทุกคนเนาะไปขึ้นไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิพาถ่ายบรรยากาศอยู่โรงแรมให้เบิ่งนำเนาะทุกคนเนาะ
นี่ก็คือรถ
เพราะว่าโรงแรมนี่โรงแรมสี่ดาวโอ้ยราคาแพงอะดิ แพงนะทุกเนาะคืนละระดับร้อย ร้อยดอลลาร์ นี่มันเนาะ บรรยากาศอยู่นี่นะโรงแรม
อืม
หาลาว
โรงแรมยังวะนี่วะ
จำปาสักแกนเนาะ
อืม
มือที่สองเนาะ
ครั้งที่สามเนี่ยเขาได้มาทุกคน ปกตินี่บ่ได้ค่อยได้มาเนาะ ถ้าบ่มีใครมาพาก็คืออ้ายมังกรนี่ก็มาอยู่กับไอ้ไมโครไอ้ไมโครเนาะมา อเมริกามาจากอเมริกาเนี่ยมา โรงแรม ได้มาที่สองกับไอ้เควินเนาะ คือว่าสองเทื่อ เฮ้ยเขาเรือนนะฮะ เขาเรือน <laughs>
อา ดีเนาะบ่สะกด
โอ้โหส่วนนี้เลยนี่หว่าบอลสปาอะไรยัง เฮ้ยซบซบมึงแต่ท่าดิบไหม
ท่านี้เออ
อืมเอามันก็ซบเสดิบเลยท่าดิบ
อืม
เวลาซบแต่
สั่นเลย เจ็ด
โรงแรมนี่นะจะมีสิบสองสัตว์เนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามีดิฟสิบ
สิบสองเลย
อืม
เออ
เบียดสิบสอง
มีตัวเลขมาสิบสองเนาะน่าจะสิบสองสัตว์อยู่นี่ มันจะดิบขางไหมเนาะ
มาคิดไป
บางตอนนี้ตุยกลางหน้าก็บอกเผิงดิบขาง
ไม่หรอ
อยู่โรงแรมอะไร โทรหากูจะไม่กูไหน
มันมีสัญญาณเนาะได้มีสัญญาณ
อยู่อยู่อีกโรงแรมหนึ่งเนาะตอนนั้นเผิงมากอยดิบขางก็ไอ้ตุยกลางหน้า มันตายคักตายคักกูโทรสั่งล่าเขาหมดอ่ะ Hello everyone.
เหนื่อยเหนื่อย
โอ้ติดอะไรเลยบ่
Oh no.
ของเรา
แม่นแคมน้ำได้เลยวิวงามขนาดนะ
เป็นสองห้องเลย
ตัวนี้จะเป็นห้องรายราคาเนาะจะเป็นรายโซนนะคือโซนพิเศษนี่ก็สิราคาตึงน้อยๆนึง <laughs> คือคนลาวเขานี่ก็
บ่มีสิทธิ์มาเนาะมันแพง
คือคนธรรมดาบ่คนลาวเขามีสิทธิ์มานอนหลายเนาะคือพวก Bao Deam คืออย่างนี้เนาะแม่นคือว่ายากเนาะมีการมานอน
มันบ่มีระเบียงอะไรเนาะ
ก็ก็ก็สบายด
สบายดี
มันมีเฟีย
อ่า
มีมีมีโนมานำเสนอ พูดไปเถอะไอ้
แล้วนั่งอยู่นั่นแล้วถามเขาเราไปนอนต่อ
โอ้ยเนาะแล้วถามซ้ำเขาเฮ็ดเดี๋ยวนั่งถามชั่วโมงของเขากันเลย อยู่นี่เขาเฮ็ดสา
เออใส่
เนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็มาหอนห้องแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะพาเบิ่งวิวเนาะพานี่แหละห้องแฮม สีดำโอ้ขนม
สวัสดี ฟันเด็กอยู่บ้างนี่
บอกฟันจะเถื่อฟันมันหามันถือ
ฟันนี่เป็นยังไงมันถือก็เลย
มันบ่ถือจะมีอะไรแหละ
เลยค่าเงินจับ
สบายดีเด้อเควิน
สบายดีไอ้
<laughs> เจอกันอีกครั้ง
สบายดีสบายดี
พอกับยางไปตลาดของสั่ง
โอ้ส่งขนมบ่
ไปหาซื้อซื้อขนมกิน
โอ้ขอบใจเว้ยมาตอดเลย
ซื้อเขาอันนั้นบ่จักสิซื้อมาให้ก็เลยซื้อข้าวมันไก่มาสองเลยกับผัดกะเพราหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าบ่กินเผ็ดนั่นนะคันสิซื้อผัดกะเพราเบิด
กินเผ็ดขอบใจขอบใจเนาะ
สาสาตัวจะบ่กินนางขายเล็มจ้ะ
เอาข้าวมันไก่บ่กินบ่
น้องขายเล็มกินอยู่
มีเมนูแปลกๆมาให้ไอ้ซี่เลยมันนี่
อ่ะ
อ่าไปเลย
พาไปเลย
มื้อนี้มีเมนูแปลกเนาะมาให้อ้ายซีมเบิ่งคันอ้ายกล้ากินก็กินกินเนาะคันบ่กล้าก็บ่กินบ่เป็นหยังอ้าย
เอาขนมนี่ฉัน
หมอสไปตาม บนห้องเลยเหรอ
ของออกมา
มันก็บ่นอนโหมีแต่อาหารแซ่บกัน
นี่อ้ายเมนูสุดแปลก
อ่าโทษ มันจะแซ่บกัน แซ่บบ่นี่
เพราะว่าอยู่อเมริคนอเมริกาเนาะที่ว่าเขาก็บ่กล้ากินหรอกอาหารนี่เป็นอาหารลาวเนาะ มีแต่คนลาวส่วนหลายคนลาวเขาสิมักกิน คือบิ๊กใหญ่คือทีมงานเนาะเพิ่นเอาก้อยช่วงนี้สิกินตลอดเนาะมีงานขาเป็ดมันหยังนี่แม่นต้องเฮ็ดเลือดแปลงด้วย นี่เขาจะเอิ้นว่าเมนูเลือดแปลงเนาะ
ว่าให้คือขนมลายแต่
แต่บางบอยเขาจะเอิ้นตาเลือด
ตาย
Oh, that's my cucumber.
เคยเห็นอยู่บ่อ้าย
เอ้ย
เคยเนาะเคยกินอยู่บ่
กิน
กินอยู่อเมริกาบ่
กินอยู่อเมริกา
แต่ว่าอยู่ลาวยังบ่ทันเคยเนาะ
เคยเคยมานี่แหละเนาะ
แต่ว่า ถึงว่าบ่กล้ากินก็บ่เป็นหยังหน่อยเนาะเพราะว่าย้านอ้ายเจ็บท้องนะ แต่เขาว่าคันอยากลองชิมก็ได้กับเอื้อย
สามารถชิมได้
ขอบใจน้องเลยนะ
ไม่ใช่สู้เว้ย
แต่ว่าสกลนี่ คันบ่กล้ากินให้บ่าวสกลกินให้เบิ่งก็ได้เพราะว่า เพิ่นมักเลือด
ว่า
นี่
เลือดประจำเดือนแฮงมัก
แม่นเหรอ
บ่เป็นตาเยืองกันดีเนาะ เอา มานี่ จัดสถานที่ อันนั้นดิใครเด่นไปใส่
ก็เหมือนจะตกไปหน่อยปะ
นอนบ่
หนาวอยู่เนาะเบิ่งคือแบบฝนตก
อะไรมันนอนไปสิบเอ็ดโมงอะ
<laughs> ใครเด่นนอนเนาะ ได้ยินว่าใครเด่นได้ยินว่าคำสีสิแต่งงานคำสีเสียใจแฮง <laughs> นอนมันตอนนี้ลุกเลย <laughs> อันนี้บ่หยอกเนาะว่าให้ลองถามเพิ่นว่าคำสีเป็นสเปคอยู่บ่ คือในคลิปเอาเอาคลิปดอกของสาวเนาะหลายคนก็คอมเมนต์มา โอ้ย คำสีมีรุ่นแล้วมาคนตลกนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นหยอกกันซื่อๆเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็มีเมนูปีกเป็ดดัดแปลงเนาะนี่แหละ
เออ
มีแต่อาหารแซ่บๆเนาะ
อาหารเนาะ
เห็นอายเรา คิดว่าอายเรากินอาหารอยู่โรงแรมหลายเกือบ สองสาม มื้อเรียนเลยคือสิเบื่อแล้วจัง
อยากอาหารแบบลาวเนาะ
ไม่ว่า
หากต้องไปซิมได้นี่ครับหนึ่งก็ยังดีนะ
เออ กินข้าวกินหยังบ่อายนะ
เออครับ
เนาะทุกคนเนาะก่อนที่เราสิอันนั้นเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะทำเลของนี่ที่ว่าคักอันนี้นะ
มันก็หายแล้วนะเนี่ย
วิวงามแฮงเนาะทุกคนเนาะนี่ แนวไปจะเห็นหัวขาน้ำคลองเลย
เอาไป ตอนตัวไปโรงเรียนมากพาเขาไปกินนั่นแหละ
นี่ข้ามไปเบื้องเป็นเบื้องยังเป็นฝั่งลาวอยู่เด้อหลายคนสิคิดว่าเป็นฝั่งไทยเนาะแต่บ่แม่นเป็นฝั่งลาวเด้อเบื้องนะก็คือเป็นขึ้นน้ำเมืองโพนทองเนาะทางเข้าไปวัดภูจำปาสักก็มันไปทางนี้แหละข้ามขัวนี้ไป เบื้องนี้จะเป็นเมืองปากเซเบื้องนี้จะเป็นเมืองโพนทอง แล้วก็ติดชายแดนไทยเนาะเบื้องนั้น ขี่ไปประมาณสี่สิบกิโลจะเป็นชายแดนไทย คักเนาะทุกคนนี่มุมนี้ก็ไป นี่โตไทยว่านี่ มุมนี้ก็เป็นมุมของแนวเข้าไปในเมืองปากเซเนาะ
เกี่ยวตับ
ที่เป็นเฮือนสีเหลืองๆหลังใหญ่ๆเนาะคือเฮือนแม่ลาวเฮือง ที่ว่าแนมไปสูงๆอยู่พุ่นตึกหลายๆพุ่น
อันน้ำซุป
อยู่พุ่นก็คือโรงแรมจำปาสักพาเลซเนาะ หรือว่าวังเจ้าชีวิตเก่าตามที่ พ่อแม่เนาะได้เล่าสู่ฟังบ่อนนั้นนะ เขาจะเอิ้นแต่ก่อนโนนเสด็จไปซั่น
คือว่าแน่น่ะ
นี่กันเจือนแคมป์คอเฮาก็ใกล้สิแล้วเนาะ บุญสำเทื่อก็สิประมาณช่วงอยู่ประมาณนี่แหละอยู่ในเบื้องนั้น น้ำเซ เบื้องตัวนี้จะเป็นน้ำคลองเนาะมันจะมีซอยเข้าไป
สวย
สำทางเลยนะมีซอยลอกแหลกลอกแหลกอยู่
อ้าวพักโขบด้วยเหรอ
เอ้าทุกคนมาวันนี้
มันคือส่งเล่นแล้ว
บ่ไล่ห่างเข้ามานี่เนาะ
หยับ
<laughs> สำหรับเบาเฮิร์นเนาะงัด
เนาะมีแต่อาหารแซ่บๆนี่
เอา เอ้ยนั่งนั่งกันมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวสิปรุงให้เด้
แจกยังมาตัว
แต่งแค่
นี่นะ
Oh, get the drink.
เมนูแซ่บๆ
เอาว่าขั้นตอนบาสกลวิธีปรุงดัดแปลงคือกันอยู่บ่
โอ้
อย่องมันแตก
น้องแตก
Which one you want?
My treat that I bought in there.
มันเป็นขนาด
เมนูที่แซ่บๆครับน้ำลายเฮยเลย สักคนเฮ็ดให้อ้ายน้ำลายเฮยเลย
Oh,
สกลบ่าวสกลนี่เฮ็ดอาหารแซ่บนะ
แม่นเห็นอยู่ใน
เฮ็ดเป็นเบิดทุกเมนูอีก
เห็นอยู่ในดอกอยู่ในคลิปสากลมีแต่เป็นอ่า
เซฟนะ
เชฟ
เชฟใหญ่ในต้นนี่
อืมอาหารลาวนี่เพิ่นเก่งนะเฮ็ดเก่งเลยเฮ็ดแซ่บถ้าว่าผู้ใดได้ไปเป็นผัวเป็นหยังนี่เนาะสำหรับผู้สาวโสดเพิ่นยังถือว่าโชคดีเด้
บ่ โอ้
ถือว่าเป็นบุญพอเนาะ
แม่น
แม่น
บุญที่สนะ
ถือว่ามีแต่ว่านอนซื่อๆนะ พอแต่ว่าเบียกบ้านบ่ให้ขาดตอนแลงบ่าวสกลมา ต้องควักด้วยเลย แต่ว่าเรื่องอาหารการกินนี่เพิ่นเฮ็ดให้ได้เนาะจัดให้สะดวกสบายบ่าวสกลก็ได้
มาคาเล่นจะจะกิน
อ่านะจอแบบคือในคลิปไปเห็นนะ
เชฟเชฟใหญ่ในปากเซ่เลยบ่นี่ แม่นบ่นี่ได้ยินจังซั่น
เซฟเซฟเซฟอยู่บ้าน
กะเพราเด้อเด้อ เนาะ
โอเค
แซ่บสุดเลยอาหารนี่ในปากเซ
ตัวนี้นี่
เนี่ยเออมันสองสามอย่างเนี่ย
โอ้ยตั้งห้านที่สนะสากล
ตามที่น้องมีกินมาหลายๆอาหารนะแม่นอาหารนี่ถือว่าแซ่บข้าวมันไก่
อ่ายังผัดกะเพรากบเนาะ
อ้าตำบักใหญ่มันยับโปรตีนได้อยู่
หนักมาโหลด
อืมยำมาโลด
หนักเลย
ที่ต้องซุกไปข้างหลังใช่ไหมซุกมาไปข้างหลัง
หนักเนาะ
มันค่าอาสาเฮ้ย
เออ
เออต้องซุกข้างหลัง
โอ้มันขาดสากล
มันค่าอาสาบัก
ขาโคตรเนาะ
ทีมเกาหลาน
เอ้าจังหน่อยจะจัดคืนอีก
Scoot over Branson can sit too.
อ้าวเสียเลย
โอ้ นี่เนาะ ยังใส่ครบบ่แล้วบ่ไหนสิงไข่ ยังยังอีกวะ
ยังประหอม
ยังบ่หอมเนาะเลยใส่ใส่ถั่วดินอีก
บ่ใส่ก็ได้บ่หอม
ฮะ
ค่อยเฮ็ดนะค่อยใส่น้ำต้มเนาะ cause you can ค่อยใส่น้ำต้มเนาะ
ต้ม
เนี่ยน้ำ
เขาบ่ได้
ต้ม
ต้มเหมือนกัน
โอเค
น้ำต้มเป็ดเท่านี้แหละ
ต้มกับอืม
โอเค cause ตัวพอเราเฮ็ดเราเฮ็ดแบบสั่นเราใส่น้ำต้มเอา
คันทีวีก็
เนี่ยถ้าน้ำต้มเป็ดเฮาสุก
อือฮะ
บ่แม่นบ่แม่นอ้ายรูปตัวนี้มันอยู่สะพาย
ต้มใส่ใบอะนะ ใบสิงไคเองคักเลย
รูปเรือนของปู่ค้ำเนาะ
แต่ว่าเอื้อยกินเบียร์บ่ได้เมื่อวานนี่ไข่สองตีนไข่
ปู่ค้ำของต้นค้ำ
โอ้
สองตีนรู้สึกเอือดขึ้นเดียว
เบียร์ตัวเรากินมานี่หั่นมันบ่มีน้ำตาล
มันก็ยังเป็นคือเก่า
แม่น
ยังเป็นคือเก่าบ่
เงาอะ
อือฮะยังเป็นคือเก่า
น่าจะบ่ถือ
ส่วนหลายเบียร์ลาวมันเป็นน้ำตาล
ไข่สองขาไปโอ้ยกินบ่ได้
น่าถ้าเป็นเบียร์ไฮเนเก้นนี่น่าจะบ่เป็นหยังเลยเนาะ
สงสัยลองเบิ่งบัดนี้
เพราะว่าเอื้อยน่าจะบ่ดื่มเบียร์ปกติเรากินแต่ไฮเนเก้นติบ่
อ่า
เอาข้อยกินเอ่อ mixed drink
โอ้
คันอันน่ะ
mixed drink
แบบ mix เป็นค็อกเทลหยังน่ะกินได้
cocktail ข้อยกินไปสั่นข้อยบ่ได้กินเบียร์
โอ้
อ้าวซิมซิมบัดนี้
ใส่เบียร์
ข้อยกิน Modelo เราขายแบบนี้ Modelo
อ้าวกับปีเขาบ่ให้ว่า
อืม
หรือว่าไวน์เรากินไวน์ได้
โอ้
บ่เคยคือบ่เห็นกับปีนี่
กะปิบ่ หึลืมกะปิหรือบ่จ๊ะคนนี้เบิ่งในในถุง
เขาบ่ให้แม่นแท้เอาเด้อหาบีบแล้วเอาใส่
มีกะปิกับเป็นหยังคอแต่มันสมก็แซ่บเลย
มันเผ็ด
ใส่บวง
ไม่หวง
มาสมาเลย มาสมาเลย
อ้าวไม่ขึ้น
ลองเบิ่ง
เด้อ
บีบหน้าหน่อยที
บ่เดี๋ยวสิตัดให้เราตัดให้
ใส่หมักนาวมาให้เลยกิน
ใส่บักนาว
อ๋อฮะ
ใส่บักนาวเปียงเปียง
เออให้เราก็บีบ
เออลองเบิ่งว่าสกุลจัดให้เบิ่ง
จัดไปจัดไป
เอาเนาะ เมนูสุดแปลก
เจ็บบ่สุด
หลายคนเขาก็บ่กล้ากินคือกันเด้
บ่ บ่อยาก
แต่ว่าเฉพาะคนลาวเนี่ยเขามักกินตลอด โดนๆกินเทื่อเนาะ
บ่มีกะปิ
แนะนำ
จำเหรอ
อืม
แนะนำอาหารอันนี้
อ่าเราชิมก่อน
กะปิบ่มีจับ
มีจำมาเด้อทุกคนมาเด้อ
มีหมักกอก
เออว่ะ
เลือดแปลงนำกัน
เนี่ย
ที่แรกอยู่เมืองลาว
ใช่ใช่จริง
โอ้
อืม
จะได้บินมา
Is it is it like back home?
ว้าว
No?
เมนูแซ่บ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บ
เอามีให้อยู่ ให้ผู้ให้ผู้ใหญ่กินแล้วก็เด็กน้อยกินน้ำลังบัดนี้
อันนี้กล้ากินอยู่บ่ บ่กล้าบ่
กินอยู่นะ
ใจปึกใจหนา
กินอยู่บ่
กินอยู่ถ้ามีกินที่แรกเนาะตอน
เลยผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ตัวพอตัวพอเลยให้กินแล้วเลือดตามมา
เอาแม่เอาตั้งให้เยอะที่ดีมันจะกวาง
แซ่บเลย
เนาะ
มาตักอะไร
ปลาที่แรกได้มากินอันนั้นอยู่เมืองลาว
อืม อืมแซ่บเลย
สีแดงเนาะครั้งแรกเด้อบ่
ครั้งแรกแซ่บแซ่บ
ครั้งแรกของอ้ายเราเด้อเด้อที่ว่ามากินเลือดแปลงเนาะ ปกติเรากินแต่อยู่ต่างประเทศนั่นแหละเนาะ
มาหอดได้มันต้องกินให้
กินอาหารลาวเลย
ครบอืม เดี๋ยวบานาคือปีกแบะมันกิน
อุ้ย
แบะถ้ามันก็มีมาแบะ
อ่า
ไม่รู้
บ่มี
มีมีแต่แกะ
อ่าฮะ
เขาเอิ้นแกะ
แม่นแม่นมีแต่แกะแบะบ่บ่ค่อยมีหรอก
เอา
เอออยู่หน้าเลย
มันมีกะปิจับเนาะ
แม่นไม่มีกะปิ
เสียเบิด กะปิพริกหน่อยเนาะ
เอาบ่ผิด
นี่เรื่อยๆกันบ่ครับ
มีโดดนำ
อ้ายบ่ค่อยมาดอกกะปิ
เอาให้เถอะ
เอาเดี๋ยวลองมึง
อืมลองเบิ่งเอื้อย
อืมต้องให้ลอง
เอาคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง
อืมงับ
อืม
มีจ้ำแจ่วน้ำไง
เออ
ปีกเป็ด
โอ
ปีก
แซ่บ
เคโอเค
เป็ดแจ่วเพิ่นได้
โอ้
โอเคเข้าใจแล้ว ทีมงานมีแต่จัดอาหารแซ่บๆมาให้อ้ายกับเอื้อยกิน
เอ๊ะ
เป็น คือพริก
โอ้มันก็
แซ่บ
มันบ่แม่นสิว่า มันแม่นสิข้าวอีหยัง
มันบ่ได้ข้าว
บ่บ่ข้าวนะ
บ่คาวว่ะ
มีแต่ยาว่าข้าวเดียว
คาวเดียวเบิด
ข้าวเดียวเบิด
เดือดแป้ง
นี่กินมันก็ต้องพันมันจะแซ่บ
เดือดแป้งภาษาอังกฤษนี่ อันนั้นว่าจะได้เบื่อ
อืม
ดักตัว
ฮะ
พิซซ่าเขาเอิ้น
บ่แม่นพิซซ่าลาวพิซซ่า
ลาวพิซซ่าเนี่ย ลาวพิซซ่า
เราพิซซ่าวะเนี่ย
แม่น
ลาพิซซ่า
เราพิซซ่าเลือด
อืม
ลาวพิซซ่า
เราพิซซ่า
ก็ว่า
อยู่อเมริกาเอิ้นลาวพิซซ่าแล้ว
โอ้
ลาพิซซ่าหรือ
อืม
โอ้
โอ้ลาพิซซ่า
น่าได้
แม่นมันเฮ็ดได้บัดนี้ แซ่บแซ่บ ลืมเคยยังมัน
อืมแซ่บตัวดีเป็นลายแซ่บ
แม่น
แม่น
ใช่เลย
เสียเราบ่ได้เอากะปิเพิ่นนำเพิ่นเนาะ
ของเราบ่มีกะปิจ้ะ
แม่นนะ
แม่นเสียดายเราบ่มีกะปิพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
โอ้ยเราก็ลืมเบิ่งนำเขาเนาะตอนออกมา ฝ่าวในยานอายแล้วหิวบ่แห้ง
เรื่องอันนี้แหละ
ว่า
เฮ็ดหาเขาเฮ็ดข้าวแล้วก็บักด้นเติบเนาะ
มันมันแต่
เนาะ
แม่น
อืม
แต่จริงขั้นจะเฮาเบอร์เข้าไป
เพราะว่าคนมันหลายหานั่น
บ่
แม่นคนหลายอีหลีหา
แม่นคนเขาเจ้า
ไปไป
ห้างตัวได้เลย
หลาย
หาอะไร
ร้านโตอยู่แถวบ่อนน้องพักนี่ร้านนี้คนหลายเพราะว่าไปกินหั้นตามที่ไปกินน้องไปกินมันแซ่บถูกปากนะ
อ่าเดี๋ยวเสือนี่ถึงหัวลา
อืมอันนี้แซ่บ
แซ่บบ่
อืม
อ่ะ
โอ้ยเอาเลย
ก็บ่กิน
กินแม่
ต่อสองคนน่ะ
มันอันนี้ เจ็บอันนั้นแน่
ฮะ
จะยังไง
เจ็บก้น
นี่มันบ่แม่นอ้ายนี่มันหู
นายหมอจะบ่เอายาข้าวมาไปเงินจะบอก
หานเลาโตน้องลงไปหานเลา หานเลาขายข้าวเปียก
บ่อัน
อันเราแบบ
เนี่ยเราเราไป
อันนั้นเนาะแบบ
เออ
รับจ้าง
น้องยังกินยาอยู่ก็เลยว่าบ่อยากกินของดิบปานใด
อ๋อ
ยังกินยาอยู่
บ่แม่นอ้ายตัวนี้มันเป็นร้านที่ว่า
แต่ว่าน้องเห็นอ้ายเอื้อยกินก็ดีใจแล้ว
เขาเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่หั้นเรือนเลาอยู่หลังค่ายทหาร
โอ้ยแต่เนาะ
เอาแม่เอาแม่เลยสุดเนาะ อืม หมุงเหงา จ้ะ
นี่เนาะพี่น้องเมนูสุดแปลกเนาะก็คือ ก็จักแปลกหรือบ่แปลกเนาะนี่แหละเลือดแป้งก็จะว่าหอยบางคนก็บ่กล้ากินเนาะทุกคน
คนปากกา
ไม่ควรมากินวะ
ในโคบ่บ่กล้าแล้วบ่กินแล้วบ่กล้ากินแล้วบ่กล้า
ว่าเรามากิน
อืม
แม่น
บีบมะนาวใส่เลย
สมัครหน้าอยู่ใส่ละ
บักนาวหั่น
ก็ตอนบักพริกนะ
บ่เนาะอันนี้เด้พริกเออให้ได้
อือ
อ๋อถูก กัดหัวบัวใส่
หัวหัว
หัวบัวนี่
อืม
แม่น
อืม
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 ยกโปะยกโปะ
อืม
แซ่บภาษาภาษาอังกฤษว่าจั่งใด yummy
Yummy, delicious.
ยามี
yummy
ยังมีเรื่อง
delicious
yummy
ยำนี่
โอ้สุดยอด
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บว่าตัว
ได้ครับ
อืม
โอ้เอามาพริกเพชร
เออทุกคน นี่เราทุกคนเนาะก็คือ
เออไปปลุกคอนเลนมากิน
คาเรนวะคาเรนบ่กล้ากินติ
คอนเลน
บ่บ่กล้าแล้ว
อย่าท้องเสียเนาะ ถ้าบ่เคยกินนี่ก็บ่อยาก
มียาซื้อยามานำ
ถือยามานำบ่
อือหือ
มีบ่ยาอีกกับพอเออ
นี่อ้ายซื้อมาอยู่
อันนี้ให้
นี่ทอดเหมือนดิอย่างเงี้ย
นี่เราทุกคนเนาะ
บอกว่ายายาทางเพิ่นมันดีนะ
ถือว่ามาฮอดลาวครับแม่นต้องลองกินอาหารลาวหลายๆเนาะ
อืมต้อง
ใครเป็นกระเพาะ
อืม
วันนี้
น้องเลย
เจ้าวะ
เงินมาเป็นกระเพาะ
เหรอง่ายคือกันนะส่วนได้กินเผ็ดก็บ่ได้
อืมเดี๋ยวนี้พยายามบ่กินเผ็ดปานใดเดี๋ยวนี้
แม่น ตำบักหุ่ง
ตะกี้โอ้ยมากเลย
โอ้ยอ้ายก็ยังมักตะกี้กินเผ็ดก็ยังมัก
บ่ น้องน้องยังบ่ค่อยกินเผ็ดปานใดกินข้าวเปียกยังบ่ใส่พริกซ้ำ
อืมบ่
ยัง
ตำบักหุ่งกันกินเผ็ดก็บ่ได้
นี่ปิ้งนี่ต้องพัน พัน
พันเนาะ
พันแล้วก็
อืม
ปิ้งนี่ก็แซ่บเลย
เอาลองเบิ่งหั่นเออ
เจียวตับ ตับเป็นตับตับเป็ดนะ
พันใส่พันใส่ผักสลัดนั่นน่ะ
ตับเป็ดหา
แม่น
อ๋อ
เขาจะมาเฮ็ดแจ่วเจียวตับเป็ด
พันใส่ผักสลัด
อยู่อันนั้นมีบ่มีที่ว่าปิ้งเป็ดนะแต่ว่าเจียว
นี่
เขาว่าเป็ด
บ่มี
บ่มีเจ็บ
ทางมันแพงเนาะแม่นบ่แพง
ตัวหนึ่งห้าสิบ
แพงนะ
ห้าสิบดอลลาร์
ตัวหนึ่งห้าสิบดอลลาร์
อืม
อืมตัวละล้าน
อ่า อยู่นี่อยู่นี่ตัวเท่าไหร่วะสองเหรียญ
โห
สองเหรียญ
มันก็พอกินนะ
สอง
สมพ่อผู้ใดมากขาเป็ดให้กินเด้อขาเป็ดให้กินเด้อ
ฮะ กินซ้ำนี้
แม่
คันได้ คันอยู่ทางพุ่นคันบ่ได้กินเป็ดสี่ห้าตัวคือว่าสมควรเนาะ
อืม
อ๋อแซ่บ
เพราะว่า แน่ๆ
ตัวพอแล้วตอนเราอยู่เราก็เฮ็ดให้กินเรื่อยๆเราบ่อยู่ก็บ่ได้กิน
โอ้
เลย
ไปอยู่อเมริกาก็ได้กินอยู่บ่
อือหือกินเรื่อยๆตัว
กิน
ว่า
พ่อเราเฮ็ดให้กิน
ตอนพอแล้วเฮ็ดให้
เออ
ตอนน้อย
กินแล้ววะ
เราเฮ็ดให้เรื่อยๆแล้วก็ถามเขาจะใส่น้ำต้มบ่คือเขาใส่น้ำน้องคนใส่น้ำ
อืม
แม่
ต้มต้มใส่ไว้ใบทิ้งไข่นี่ครับ
เขาจะใส่น้ำต้ม
อือฮึ
มันจะหอมกว่า
นั่นล่ะตัวพ่อเราใส่น้ำ
แนะนำมันก็สิสุกแน่
อือฮึ
อืม
ก็กินคันเฮ็ดจะใส่
คันนี้เป็นกินอยู่แล้ว
ถ้าใส่น้ำแล้วก็ป่นนะนะเราบ่กิน
ปนกันนะนะ
เลย
ก็นี่มันบ่สุก
แม่น
แล้วก็ถ้าใส่แต่น้ำมันหั่นนะ
แม่นแม่น
ก็จะใส่ต้มต้มมัน ไปร้อนหน่อยหนึ่งแล้วก็มา เน้นตัวพ่อเราเฮ็ดให้กิน
นี่น้ำซุปนี่ก็มีถ้วยกับจอนี่มันดี เอาเฮ็ดแบบใน TikTok เขาเบ่งอะไรนี่เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเอาแม่
บ่นะ
เอามันบ่มีถ้วยก็ดีกว่า
โลกออนไลน์เป็นประโยชน์ได้
ถูกไปเอามันตังให้มันนั่งหาแล้ว
อืม
เพื่ออะไรอยู่ไหน
นั่ง
ฟังไป
The chair and bring it over here.
เฮ็ดเบิ่งหั่น ดีบ่เป็นหยังจอน้อยหนึ่งก็
เอ๊ะโตเอานักเอาตังตัวนี้มาหน่อย
เบ่งเอา
เอามานั่ง
ต้องย่อเลย
เออไม่ยอมเอาตังเออโตโตใหม่
ย่อมาโลดน้องย่อมาโลดได้ได้ได้ย่อมา
นี่เนาะทุกคนเนาะก็คือนี่แหละ เราเอาอาหารลาวเนาะสุดแปลงมาให้เราลองแล้วก็โอเคเนาะเรากินได้อยู่แสดงว่าเราก็เคยกินเนาะคืออ้ายเอื้อยเรา แต่ว่า คือเรากินแต่อยู่บ้านนะเนาะก็สิต่างกันอยู่แล้วว่า ของอยู่ลาวกับอยู่ไทยเนาะ เอออยู่ลาวกับอยู่ไทยอยู่ลาวกับอยู่อเมริกา <laughs> ก็สิต่างกันอยู่เนาะแล้วว่าต่างกันอยู่
กบกินอยู่บ่กบ
นี่แหละทุกคนเราก็กล้ากินเนาะ ถ้ามีคือว่าเราสิบ่กล้ากินนั่นแหละคันเราบ่กล้ากินว่าสิให้บ่าวสกลนั่นกิน กินแทนแบบว่า เดี๋ยวสิเบิ่งเป็นแนวใดนะบางทีเราเห็นคนกินเลือดดิบโอ้อยู่เลย บ่กล้ากินนะนะ
ผมก็
ซอยจุเด้
อ่ะ มอง
เออนู่น
ซอยซอยจุนี่บ่กินเนาะซอยจุนี่บ่กินเนาะ
ซอยจุ อืมยาก
อาหารเสือเนาะ
อาหารสิงโตเนี่ยนาย
มีน้ำแร่กินได้อยู่
คันเฮ็ดอะไร medium rare กิน
คันเฮ็ดมีน้ำแร่กินน้ำอยู่
เออมีเดียมมีเดียมแรเนาะแบบเครื่องซุป
อันดิบดิบดิบไปจังซั่นน่ะ
ที่ขายกินเลย
ว่าไงสำละนะสำละ
บ่ไหวนำแล้ววะ
นั่นน่ะสำหรับกินได้
สำละ
กินได้เยอะ
แล้วกัน
แซ่บว่าปิ้งเป็ดเถอะ
อือฮึ
นัวดีเนาะ
แนวตาม
เอาเนาะทุกคนเนาะนี่ละ ก็มาลองอะไรก็ถือว่าโอเคเนาะเราแสบเรามักสุดยอด ก็ใครอยากมาเนาะที่ว่ามาเที่ยวมาหยังเนาะอยากมาลองชิมอาหารดัดแปลงลาว ติดต่อมาหา Bao Deam เนาะมาดินมาหยังนี่ได้ <laughs> มาทีมงาน
Bao Deam สิเป็น tour guide ให้
มาเรียนเป็นทัวร์ได้
สิเป็นไกด์พาเที่ยวให้พาลองชิมอาหารแปลกๆให้
มาเป็นทัวร์ไกด์
ยินดีเนาะ ยินดีต้อนรับเด้อ เอาเนาะทุกคนคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็นี่แหละ ก็สิจบไปเพียงส่ำนี้แหละเนาะ ก็ถือว่า
It doesn't taste like it. It's just similar with hot dog.
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการคลิปต่อๆไปเนาะ
That I know.
<laughs> เอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายมุนบอกไปไหน
บ๊ายบาย
บาย